สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน เมื่อเห็นอันดับฟีฟ่าหลังจบรายการ AFF Suzuki Cup 2020 โดยอันดับฟีฟ่าของชาติอาเซียนเป็นดังนี้ อันดับ 98 เวียดนาม มี 1,209 คะแนน อันดับ 113 ประเทศไทย มี 1,160 คะแนน อันดับ 128 ฟิลิปปินส์ มี 1,130 คะแนน อันดับ 152 เมียนมา มี 1,045 คะแนน อันดับ 154 มาเลเซีย มี 1,035 คะแนน อันดับ 160 สิงคโปร์ มี 1,001 คะแนน อันดับ 164 อินโดนีเซีย มี 994 คะแนน อันดับ 171 กัมพูชา มี 967 คะแนน อันดับ 187 ลาว มี 905 คะแนน อันดับ 188 บรูไน มี 904 คะแนน และอันดับ 196 ติมอร์เลสเต มี 873 คะแนน ขอขอบคุณภาพจากอาเซียนฟุตบอล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน เมื่อเห็นอันดับฟีฟ่าหลังจบรายการ AFF Suzuki Cup 2020 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า นี่คือคำตอบสำหรับอันดับฟีฟ่า พวกเราสนใจแค่เอเชียนคัพ 2023 และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 เท่านั้น ได้โปรดอย่าพยายามแซงหน้าทีมเวียดนามเลย เข้าร่วมรายการเอเชียนคัพ 2023 ให้ได้ด้วยตัวเองก่อนเถอะ อย่าคิดว่ากรรมการจะช่วยคุณอีกต่อไป มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ranking มันไม่ได้บ่งบอกว่าทีมไหนดีกว่ากันหรอกนะ มาโฟกัสกับการแข่งขันจริงดีกว่า เวียดนาม จงอย่าคิดว่าพวกคุณอยู่ในอันดับท็อปของอาเซียนนะ ทีมของพวกคุณยังคงแพ้กับทีมไทยอยู่เลย อันดับมันก็เป็นแค่อันดับ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ลีกในหมู่บ้าน ผมไม่สนใจหรอก เวียดนามคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของเอเชีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับทำไมพวกเขาถึงมีอันดับเพิ่มขึ้น ในเมื่อรายการนี้ไม่ได้อยู่ในปฏิทินของฟีฟ่า มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า อินโดนีเซียควรจะอยู่แทนที่ตำแหน่งของฟิลิปปินส์ มันน่าจะดูแฟร์กว่านะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทย หยุดภูมิใจจนเกินเหตุได้แล้วนะ ไม่แน่ใจว่าพวกคุณจะสามารถเอาชนะทีมมาเลเซียชุด A ได้หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์กล่าวว่า Oh my god สิงคโปร์ห่างจากเวียดนาม 62 อันดับเลยเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าวิธีการเดียวที่จะสามารถไล่ทันพวกเขา คือทั้งทีมต้องขึ้นยานอวกาศของอีลอน มัสก์ไป มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ทำไมถึงได้คะแนนน้อยจัง บางทีฟีฟ่าอาจจะไม่ชอบรายการที่ดีที่สุดของพวกเราก็ได้นะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เกาหลีใต้เอาชนะเยอรมนีได้ 2-0 แต่เกาหลีใต้แข็งแกร่งกว่าเยอรมนีเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับ ในปัจจุบัน เวียดนามคือทีมที่ทุกคนอยากจะแซงหน้า ในฐานะที่พวกเขาเป็นทีมที่มีอันดับฟีฟ่าสูงสุดในอาเซียน แต่สำหรับการแข่งขัน AFF คัพครั้งต่อไป ทีมไทยคือทีมที่ทุกคนอยากจะเอาชนะ ในฐานะที่พวกเขาเป็นทีมแชมป์เก่า มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า เมื่อคุณคือราชาแห่งบาสเกตบอลอาเซียน และคุณรู้ว่าคุณคือทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดเป็นอันดับ 3 ของภูมิภาค ฟิลิปปินส์ช่างแข็งแกร่ง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับ ฉันคิดว่าวิธีที่จะไต่อันดับให้รวดเร็วกว่านี้ คือการเป็นแชมป์โลกครั้งต่อไป พวกเราต้องวางแผน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เฮ้ย เพื่อนชาวไทย ทำไมพวกคุณถึงไม่สงสัยเลยว่า จนถึงตอนนี้ ทีมเวียดนามก็ยังคงมีอันดับที่เหนือกว่าทีมของพวกคุณ ถ้าผมเป็นคุณนะ ผมคงจะรู้สึกละอายใจมากเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมาครับ ทำไมอันดับของเมียนมาถึงสูงกว่ามาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย มันไม่ make sense เลย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า แล้วไงอ่ะ ผมก็ไม่เคยเห็นว่าเบลเยียมจะเคยได้เป็นแชมป์ยุโรป หรือเป็นแชมป์โลกเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์กล่าวคล้ายๆกันว่า แน่นอนว่าเบลเยียมคือเบอร์หนึ่ง แต่พวกเขายังไม่เคยได้เป็นแชมป์อะไรเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ แน่นอนว่าเวียดนามคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า มอบคะแนนให้กับอินโดนีเซียสัก 50 คะแนนเถอะ เพราะว่าพวกเขาได้เข้าชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ หลังจากจบอีก 4 นัด ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 อันดับของเวียดนามก็จะตกลงไปอยู่ที่อันดับ 115 ถึง 120 ของโลก มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ประเทศไทยควรจะอยู่ในอันดับท็อป100ก่อนการจับสลากแบ่งสายรายการเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เพื่อแทนที่ตำแหน่งของอินเดียในโถที่ 1 คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ มันถือเป็นเรื่องปกติ ที่พวกเราสามารถเอาชนะ UAE จอร์แดน และเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของพวกเรา ซึ่งพวกคุณไม่สามารถทำได้ ถ้าเกาหลีใต้สามารถเอาชนะเยอรมนีได้ แล้วทำไมไทยจะเอาชนะเวียดนามไม่ได้ล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์กล่าวว่า ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าเวียดนามได้ยังไงกัน <laughs> มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ เฮ้ยไทยแลนด์ ทีมของพวกคุณเป็นแชมป์ AFF Suzuki Cup 2020 ทำไมอันดับของพวกคุณถึงต่ำกว่าของพวกเราล่ะ ตามพวกเรามาเร็วๆเข้า <laughs> คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทำไมอันดับของอินโดนีเซียถึงไม่เคยขึ้นเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ พวกเราไม่เคยเห็นทีมไทยได้คะแนนในการแข่งขัน World Cup เลย แม้แต่ในรายการ World Cup U20 ผมยังคงรอให้ทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเอเชียนคัพ U23 อยู่นะ น่าเศร้าจัง <laughs> มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์กล่าวว่า อันดับของพวกเราต่ำกว่าเมียนมาอีกหรอเนี่ย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ เวียดนามคือเบอร์หนึ่ง ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมากล่าวว่า เมียนมาควรจะอยู่ในอันดับที่ 6 นะทำไมถึงได้อันดับที่ 4 มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ เป็นทีมอันดับหนึ่งของอาเซียนมา 5 ปี ไม่แพ้ใครมา 34 นัด ในการพบกับทีมในอาเซียน ถ้าหากทีมไหนต้องการที่จะทุบสถิตินี้ พวกเขาจำเป็นต้องอาศัยโชคอย่างมาก และพวกเขาควรจะซื้อกรรมการ เพราะว่ากรรมการคือตัวแปรที่สำคัญมาก ที่ช่วยให้บางทีมเป็นแชมป์รายการ AFF Suzuki Cup <laughs> คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเมียนมากล่าวว่า เมียนมาได้อันดับ 4 มาได้ยังไง มีแต่แพ้กับแพ้ เป็นการนับคะแนนที่น่าทึ่งมาก ผมมาจากเมียนมา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยจะสามารถติดอันดับท็อป100ได้ในไม่ช้านี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ผมคิดว่าอันดับของเวียดนามน่าจะเปลี่ยนเป็น 113 และไทยควรจะอยู่ในอันดับที่ 98 นะ เพราะว่าทุกแมตช์เวียดนามไม่เคยเอาชนะไทยได้เลย และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวเวียดนามครับสำหรับแฟนบอลบางคนที่ต้องการจะสร้างความแตกแยกในภูมิภาคนี้ คุณควรจะคิดให้รอบคอบ เกี่ยวกับความคิดเห็นในเชิงลบของคุณนะ ในวงการฟุตบอล มันไม่เกี่ยวกับสถิติ head to head หรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่กับสถิติความสำเร็จของทีม โอเค ได้โปรดจำเอาไว้ว่า พวกเราคือทีมเดียวในอาเซียน ที่ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2022 ดังนั้นได้โปรดอย่าถามมากเกินไปเกี่ยวกับอันดับฟีฟ่า ผมเคารพทุกทีมเสมอ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน เมื่อเห็นอันดับฟีฟ่าหลังจบรายการ AFF Suzuki Cup 2020 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ